ข่าวที่สร้างความสะเทือนใจในวงการบันเทิง เมื่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง มีคำสั่งให้ อาจิ๋ม มยุรฉัตร เหมือนประสิทธิเวช นักแสดงอาวุโส และผู้บริหารมากความสามารถ เป็นบุคคลไร้ความสามารถ และให้อยู่ในการดูแลของบุตรชาย เนื่องจากเธอป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ การอักเสบของสมอง และภาวะสมองเสื่อมจากโรคพาร์กินสันมานานกว่า 2 ปี จนไม่สามารถดูแลตัวเองหรือทำงานได้เหมือนเดิม แม้ภาษากฎหมายจะฟังดูแข็งกร้าว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในครอบครัวช่างอ่อนโยนและเจ็บปวดกว่ามาก จ๋า ยศสินี ลูกสาวคนโต ได้ออกมาเขียนข้อความยาวเล่าถึงสภาพของคุณแม่ในวันนี้ พร้อมย้ำว่านี่ไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นวิธีเดียวที่จะปกป้องทุกสิ่งที่แม่สร้างมาทั้งชีวิต ไม่ให้ใครแอบอ้างได้อีกต่อไป จ๋าเผยว่า ครอบครัวพยายามยื้อไว้เพราะไม่อยากเชื่อว่าคุณแม่ป่วยหนัก แต่เมื่อแม่เริ่มตัดสินใจไม่ได้ทั้งเรื่องงานและสุขภาพ กระบวนการทางกฎหมายจึงจำเป็น เธอเล่าว่าแม่ยังยิ้มแย้ม น่ารัก มีหลานชายอย่างคินคินคอยดูแลใกล้ชิด แต่บางคืนแม่ก็นอนไม่หลับ และบางวันก็ลืมแม้กระทั่งลูกๆของตัวเอง ข้อความของจ๋าทำเอาหลายคนสะเทือนใจ เธอบอกว่าครอบครัวผู้ดูแลผู้ป่วยโรคสมองเสื่อม มักรู้สึกเหมือนคนจมน้ำ เพราะเจ็บปวดเกินกว่าจะพูด ความทุกข์ไม่ใช่แค่ผู้ป่วย แต่คือคนที่ต้องดูแล ซึ่งโดดเดี่ยวไม่แพ้กัน ท้ายที่สุดจ๋าย้ำว่าการประกาศครั้งนี้คือการเปิดประตูให้ลูกๆดูแลแม่ได้เต็มที่ พร้อมให้สัญญาว่าเธอและครอบครัวจะดูแลอาจิ๋ม มยุรฉัตรอย่างดีที่สุดเหมือนเดิมในทุกความรักที่มีมาตลอดชีวิต